วิธีทำให้สามีกลับมารักนะครับ มีคนเข้ามาปรึกษานะครับว่าทำไงดีคะโค้ชสามีอ่ะไปติดผู้หญิงอื่นนะครับ แล้วก็ไม่ยอมกลับบ้านนะครับ ทิ้งลูกทิ้งเมียนะครับ โทรไปก็ไม่รับนะครับ แล้วก็โทรไปว่ามือที่สามมือที่สามก็ไม่สนใจนะครับ แล้วยังมาตอแยอะไรต่างๆครับ ผมก็เลยถามไปว่าสิ่งที่ต้องการคืออะไรเขาต้องการให้สามีกลับมารักนะครับ แล้ววันนี้ผมจะมาแนะนำนะครับ เทคนิคที่จะทำให้สามีนะครับกลับมารักนะครับ โดยที่จะต้องทำตามแบบค่อนข้างจริงจังนะครับ เพราะงั้นการที่จะทำให้เขากลับมารักนี่มันก็ไม่ได้ง่ายครับ ลองเอาเทคนิคนี้ไปใช้นะครับ แล้วคุณจะเห็นว่ามันได้ผลยังไงนะครับ ข้อที่หนึ่งนะครับ การที่จะทำให้เขากลับมารักอันแรกเนี่ยคือไม่ต้องไปสนใจเขาเวลาเขาไปอยู่กับผู้หญิงอื่นนะครับ ไม่ต้องโทรจิก ไม่ต้องโทรตามครับทำเป็นเหมือนกับว่าเขาไม่อยู่บนโลกใบนี้นะครับ แล้วกลับมาดูแลสนใจคนในบ้านนะครับ กับลูกกับอะไรต่างๆนะครับ พอเราไม่สนใจเขาเนี่ยเขาจะรู้สึกสงสัยว่ามันเกิดอะไรขึ้น หรือเขารู้สึกว่าจริง ๆ แล้วเรามีอะไรหรือเปล่าทำไมเราหายไปหรืออะไรก็ตามนะครับ แล้วก็เขาก็จะรู้สึกว่ามันเหมือนคิดถึงเราหน่อยนะครับ โดยที่เราไม่ต้องไปบอกเขาว่าลูกเป็นยังไงหรืออะไรเป็นยังไงนะครับ ให้เราดูแลกันเองทำเหมือนกับว่าเขาไม่อยู่แล้วอะไรแบบนี้เหมือนเราตัวคนเดียวนะครับ ข้อที่สองครับเราจะต้องไม่สนใจมือที่สามนะครับ เพราะว่าทุกครั้งที่เวลาเราไปพูดไปคุยกับมือที่สามเนี่ยพลังงานเราจะตกแล้วก็อารมณ์เราจะดิ่ง สุดท้ายเราจะยิ่งอารมณ์เสีย แล้วก็เราจะเหมือนกับว่าทำให้เขาเหมือนสะใจนะครับ เพราะว่าคนที่เป็นมือที่สามเนี่ยเขาชอบให้เราไปยุ่งไปสนใจ เขารู้สึกว่าเขาชนะเขารู้สึกว่าเขาเหนือกว่านะครับ เพราะฉะนั้นการที่เราทำเขาเป็นอากาศนะครับ การที่เราไม่ได้สนใจเขาเนี่ยเขาก็จะยิ่งรู้สึกเหมือนไร้ค่าหรืออะไรก็ตามนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญคือไม่ต้องไปต่อแย่ไม่ต้องไปว่าไม่ต้องไปฟ้อง ไม่ต้องไปประจานไม่ต้องไปอะไรครับทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ก็ข้อที่สามครับสำคัญมากๆคือต้องดูแลตัวเองให้ดีขึ้นนะครับ เพราะว่าการที่สามีเขาไปจากเราไปหาคนอื่นบางทีอาจจะมาจากการที่เราไม่ค่อยดูแลตัวเองครับมัวใส่ใจแต่ลูกมัวใส่ใจแต่สามีนะครับทำให้ร่างกายของเราทรุดโทรมนะครับเคยผอมเซ็กซี่นะครับอาจจะกลายเป็นแบบว่าค่อนข้างน้ำหนักเกิน แล้วก็เจ้าเนื้อมากขึ้นนะครับ เพราะนั้นสิ่งสำคัญก็คือว่าต้องกลับมาโฟกัสตัวเองครับ อันดับแรกเลยที่สามารถทำได้และเห็นผลมากๆ คือว่าการที่เราเนี่ยมีรูปร่างหน้าตาที่กลับมาสวยเหมือนเดิมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการลดน้ำหนักนะครับ หรือไม่ก็การแต่งตัวให้ดีขึ้นนะครับ หรือไม่ก็บำรุงผิวอะไรต่างๆนะครับ สิ่งสำคัญคือเวลาทุกครั้งเนี่ยที่สามีเห็นเราดีขึ้นกลับมาผอมลงกลับมาเป็นสาวมากขึ้น เขาก็จะรู้สึกสนใจเขารู้สึกหวงครับ เพราะยังไงคนที่เป็นภรรยาคนแรกยังไงก็ได้เปรียบอยู่แล้ว เพราะว่าเราอาจจะมีลูกกับเขาหรืออาจจะจดทะเบียนสมรสกับเขายังไงวันหนึ่งเขาก็จะกลับมา แต่วันที่เขากลับมาคือวันที่เขารู้สึกว่าอยู่กับเราแล้วมีความสุขนะครับ ข้อที่สี่นะครับเวลาเขากลับมานะครับทำให้ดีที่สุดนะครับ เหมือนกับว่าตอนที่เขาไม่อยู่เราไม่ต้องโทรตามไม่ต้องโทรจิกทำให้เขารู้สึกว่าเขาคิดถึงเรา แต่ทุกครั้งนะครับเวลาที่เขากลับมาเนี่ยคุณจะต้องลืมเรื่องที่เขามีมือที่สามหรืออะไรก็ตามนะครับ ไม่ต้องบ่นไม่ต้องว่าไม่ต้องด่าไม่ต้องไปถามถึงมือที่สามหรืออะไรก็ตามครับทำเหมือนว่า วันแต่งงานใหม่ๆทำเหมือนว่าเราไม่เคยมีปัญหากันนะครับโดยเฉพาะการมอบเรื่องเซ็กเรื่องบนเตียงนะครับทำให้แบบว่ามากที่สุดเยอะที่สุดให้เขาประทับใจที่สุดให้เขารู้สึกดีที่สุดให้เขาเหมือนกับว่ากลับมาบ้านแล้วเป็นคนสำคัญกลับมาบ้านแล้วเป็นราชากลับมาบ้านแล้วเขาลืมทุกอย่างครับเพราะนั้นเวลาที่เขาไปเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าเขาจะคิดถึงเราแล้วก็เขาจะรู้สึกอิ่มกับเราพอเขาไปกับผู้หญิงอื่นเขาก็จะไม่ได้ต้องการอะไรมากมายแต่เขารู้สึกอยากจะกลับมาเพราะเขารู้สึกว่าอยู่ที่นี่เขาเป็นราชานะครับเพราะนั้นลืมเรื่องทุกอย่างนะครับที่เขาเคยทำไม่ดีไว้ถ้าเกิดคุณอยากรักษาครอบครัวนะครับแล้วทำให้เขารู้สึกสำคัญรู้สึกดีรู้สึกประทับใจนะครับทุกครั้งที่เขามาแล้วก็ทุกครั้งที่เขาไปให้เขารู้สึกจดจำสิ่งที่เราทำดีกับเขาแล้วก็เขาก็จะกลับมาบ่อยขึ้นนะครับข้อที่ห้านะครับก็คือการพูดย้ำสิ่งที่ต้องการให้เขาฟังบ่อยๆนะครับหลายๆคนนะครับทำพลาดก็คือว่าไปพูดถึงมือที่สามไปพูดบ่นพูดด่าพูดว่าสิ่งที่เราไม่ต้องการครับสิ่งที่ต้องทำจริงๆคือเราพูดสิ่งที่ต้องการโดยเฉพาะผู้หญิงหลายคนนะครับคือเราต้องการให้เขารักเราคนเดียวเราก็พูดแล้วครับฉันเชื่อว่าเธอรักฉันคนเดียวฉันเชื่อว่าเธอมีฉันคนเดียวพูดซ้ำๆนะครับคำเหล่านี้มันเหมือนเป็นคำสะกดจิตนะครับเป็นคำที่เขาเรียกว่าลงเข้าไปในจิตใต้สำนึกโดยที่ไม่ได้มีความต่อต้านนะครับเวลาเราพูดเรื่องเหล่านี้ต่างๆเนี่ยเวลาเขาอารมณ์ดีแล้วก็มันลงเข้าไปในจิตใต้สำนึกเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าเขาจะรู้สึกอยากอยู่กับเราเขารู้สึกว่าอยากประทับใจในการมาครั้งนี้เขารู้สึกว่าเขาไม่ถูกตำหนิไม่ถูกต่อต้านไม่ถูกอะไรก็ตามนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นตอนที่พูดเนี่ยคุณจะต้องพูดด้วยอารมณ์ที่มั่นคงนะครับโดยที่ไม่โกรธเขาหรือไม่น้อยใจนะครับถ้าพูดด้วยอารมณ์งอนอารมณ์น้อยใจเนี่ยซึ่งเทคนิคเหล่านี้จะไม่ได้ผลเลยนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญก็คือว่าถ้าเกิดคุณกำลังมีอารมณ์น้อยใจหรืออารมณ์โมโหหรืออารมณ์กังวลอะไรต่างๆบางทีคุณอาจจะต้องใช้การ coaching ปลดล็อกหรือเรียนคอร์ส self coaching เพื่อปลดล็อกอารมณ์ตัวเองก่อนไม่งั้นไม่ว่าผมจะให้เทคนิคอะไรไปถ้าเกิดอารมณ์ควบคุมไม่ได้คุณก็จะเอาเทคนิคนี้ไปใช้ไม่ได้นะครับมีตัวอย่างเคสหนึ่งนะครับที่สามีนะครับไปหาผู้หญิงอื่นนะครับโดยที่แบบว่าติดพันผู้หญิงอื่นแบบนานๆทีจะกลับมาครับเขาก็มา coaching ปลดล็อกนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าพอเขาได้ปลดล็อกอารมณ์นี้ครับเขาก็พูดกับสามีดีขึ้นนะครับเขาก็พูดถึงเรื่องเป้าหมายครับเขาพูดเรื่องลูกเป็นยังไงสามีเป็นไงแล้วก็เวลาทุกครั้งที่สามีกลับมาหาเขาเนี่ยเขาก็จะทำดีกับสามีมากที่สุดเลยทำให้พอนานๆเข้าเนี่ยสามีอ่ะก็อยากอยู่กับเขานานขึ้นนะครับแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่ามือที่สามเนี่ยก็รู้สึกร้อนรนก็รู้สึกไม่พอใจแล้วก็ชวนทะเลาะมากขึ้นแต่ตอนนี้สลับกันก็คือว่าเขารู้สึกว่าการที่อยู่กับภรรยาคนแรกเนี่ยทำให้เขารู้สึกใจชุ่มชื้นเพราะว่าภรรยาเนี่ยได้รับการปลดล็อกทำให้อารมณ์มั่นคงแล้วก็ใช้เทคนิคที่ผมให้ครับนานๆเข้าเนี่ยกลายเป็นว่ามือที่สามก็คือขอออกไปจากชีวิตนะครับแล้วก็สุดท้ายทำให้ครอบครัวเขาก็กลับมามีความสุขนะครับเพราะนั้นใครที่สนใจนะครับที่อยากทำให้ครอบครัวกลับมาเป็นเหมือนเดิมนะครับก็สามารถติดต่อเรียนคอร์สออนไลน์ชื่อ Self Coaching นะครับเพื่อจะได้ปลดล็อกอารมณ์ตัวเองนะครับหรือไม่ก็ถ้าเกิดอยากได้รับการดูแลเป็นพิเศษนะครับก็ติดต่อการโค้ชส่วนตัวนะครับโดยโค้ชจะออกแบบกลยุทธ์นะครับออกแบบวิธีการแล้วก็ทำการปลดล็อกให้ครับจนปัญหาค่อยๆคลี่คลายนะครับใครที่อยากให้ชีวิตครอบครัวกลับมามีความสุขก็ติดต่อมาได้ที่ ไลน์ โอ เอ นะครับ แอท Coach Adinan พิมพ์ เอส ซี นะครับรักและห่วงใยสวัสดีครับ